ฮึบ ว้าว
นี่ค่ะภายในของน้องก็
โอ้โหน่ารับประทานมากเลยนะคะ
อร่อย อร่อยมากเลย
ลองชิมเลยค่ะ
โอ้
ฟันหน้า
แข็ง แข็งค่ะ
เป็นน้ำตาลหรือเปล่าคะ
มันเป็นวานิลาเหมือนวานิลา
Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a doll.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องมิ้นตัวป่วน Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องมิ้นก็มีของกินที่แสนจะน่ารักมาให้ทุกคนชมกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสิ่งที่น่ารักและน่าอร่อย และกินไม่ลงเนี่ยคืออะไร และนี่นะคะของกินที่น่ารักของเรา
อุ๋งอุ๋ง
ซึ่งน้องมิ้นกินไม่ลงค่ะ
ปาดบัชออนด้วยนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมา
มาทานน้องกันแล้วนะคะ
ทานน้องกันนะคะ
เอาเลยค่ะไม่กล้าสับน้อง เอาสับน้อง สับน้องนี่ค่ะ จั๊วลงไหมคะ น้องก็ได้หัวแบะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะเรามาแหวกดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง
ขอช้อนอีกคันได้ไหมคะ
ไหมคะอ่ะ
ช้อนเล็กนะคะ
เสกมา
ใช่ค่ะ
ฮึบ ว้าว โอ้โหน่ารับประทานมากเลยนะคะ
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
ลองชิมเลยค่ะ ตอนนี้คือเป็นโมจิ อุ๋งอุ๋งจ้าบไปนะครับ ยืดเป็นไงไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหมคะ
มันมีความหวานของถั่วดำค่ะเนี่ย
ถั่วแดงค่ะไม่ใช่ถั่วดำ
นี่เหมือนกันค่ะ
<laughs> แล้วก็เปรี้ยวสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆใช่ไหมคะ แล้วก็ความหนึบหนับยุ่นๆของ
อุ๊ย หนูกัดตาน้องได้ไหมอ่ะ
ตัดตะนองนะคะ ฟินกับการกินอง
ตาน้องเป็นช็อกโกแลตค่ะ
ง
หมดไปแล้วนะคะโมจิอุ๋งอุ๋งนะคะเนี่ยค่ะทางเขาเหลือแต่แป้งนะคะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยแป้งนุ่มมากเลยค่ะ
หนืดหนืด แต่เราไม่มาเราไม่หมดแค่นี้
เรายังมี
เรามีเซอร์ไพรส์ของกินอีกหนึ่งอย่างนั่นก็กินไม่ลงเหมือนกันแต่เราก็จะกิน
และนี่ก็คือของกินของเราอีกหนึ่งอย่างค่ะนี่
โอ้โห สวยงามดีงามพระรามแปดนะคะ
ขอชิมเลยได้ไหมคะ
ลองจัดเลยค่ะลูกค้า
ช้อนค่ะคุณแม่
มันเป็นอะไรไม่รู้แต่ว่ารู้ว่ามันน่ากินมากเลยอ่ะ
น้องไม่เจอทำแกะ
เอ้ยมีเปลือกหอยด้วย กินเปลือกหอยได้ไหมคะ เฮ้ยมันน่ากินอ่ะ
น้องแกะน้องมินแกะไม่ออก
จะกินนะ
มันแกะไม่ออก นี่นะคะเปลือกหอย ถ้าไม่บอกว่าเปลือกเป็นเปลือกหอยนะคะคิดว่าเป็นหอยสังทอง โอ้ เราก็จะกิน เราก็จะหมักก่อน
เป็นเหมือนนมมากนะ ขาวๆแล้วกิน
สีฟ้าน้องมินว่าน่าจะเป็นรสมินนะคะ
ใช่ป่ะหรือมันใส่สีเฉย จะอร่อยโดยรวมแล้วดีอ่ะ
ชิมอีกรอบก่อนนะคะดู จะสีค่ะ
แล้วก็อร่อย
อร่อยมากข้างล่างคืออะไร
ข้างล่างคืออะไรคะดูหน่อยค่ะ
คืออะไรคะ
เจาะลงไปนะคะ
ชิ้นคำใหญ่ๆ โอ้โห โอ้โห กลับไม่ออก โอ้โหเอา ก่อนจะออก แข็งมากเลยค่ะทุกคน โอ้
ต้องแบบคนฟันดีๆ
ซึ่งน้องมิ้นปวดฟันอยู่ด้วยนะคะ
จะได้กินดีไหมคะเนี่ย
จะขึ้นมาทำไมนะ
อยากจะรู้ว่าข้างล่างมันคืออะไรเป็นเหมือนเค้กป่ะคะเนื้อเค้กป่ะ
มันเป็น
มันเป็นขนมปังเป็นเนื้อเค้กนะคะข้างล่าง
ขนมปัง โอ้โหโดยอีกแล้ว
นะคะ
ค่ะ
นี่แม่เขาซ้อมบึงนะคะ ความอยากไม่เคยปราณีใคร
ถ้าใครหูดีนะคะก็จะได้ยินเสียง กรอบๆนะคะคือแข็งค่ะ
กินได้ใช่ไหมเนี่ย
กินได้ค่ะกินได้แข็งมาก แข็งมากเลยค่ะ
ของเราแม่ไม่แข็ง
ก็ไม่
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลนะคะแต่น้องมิ้นแข็งมากเลย โอ๊ย
หรือเป็นน้ำตาลผสมนมอะไรเงี้ย
น้องมิ้นมือเลอะค่ะคุณแม่ขอทิชชู่หน่อยค่ะ อุ้ยข้างล่างไม่ใช่มีแค่ขนมปังอย่างเดียวนะ
มีอะไรคะ
นี่ค่ะ อะไรอ่ะ
แยมค่ะแม่ดู
แยมสตรอเบอรี่หรือบลูเบอรี่เนี่ยแหละค่ะ
เหมือนมีอะไรแยม
ก็หมดไปแล้วนะคะกับเค้กยูนิคอร์นของเรา ร้านนี้นะคะไม่ได้มีแค่อุ๋งอุ๋งเค้กยูนิคอร์นยังมีขนมอีกมากมายนะคะ แล้วก็มีเค้กแบบปอยแล้วก็เค้กวันเกิดก็มีนะคะ อยากรู้ว่าร้านอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ
เข้าไปดูในเพจได้นะคะ
เข้าไปดูในเพจได้นะคะ ร้านของเขาดีมากๆเลยค่ะขนมก็อร่อยนะคะ น้องมิ้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ้นด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse.